สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ Samsung Galaxy A23 5G กันนะครับ ตัว Galaxy A23 5G ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลัง 50 ล้านนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง 50 ล้าน ซึ่งสามารถจะทำให้ลูกค้าถ่ายภาพได้สวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ OIS กันสั่นได้ด้วยนะครับ เวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ จะทำให้ภาพ smooth แล้วก็นิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ และมาพร้อมกับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับทำให้ลูกค้าสามารถเซลฟี่ได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 695 ด้วยนะครับ ตัวนี้ทำให้หน้าจอได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้วย refresh rate หน้าจอได้ 120 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ความจุได้ถึงแรม 8 ความจุในเครื่อง 128 สามารถให้ลูกค้าได้เก็บรูปเก็บวิดีโอได้มากยิ่งขึ้น และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด1เทราไบต์ก็คือ 1,000 จิกนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับแรมเอ้ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้สามารถให้คุณลูกค้าใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเกิดใช้งานไม่พอตลอดทั้งวันลูกค้ากังวลในเรื่องการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้มาพร้อมกับการรองรับการชาร์จเร็วถึง 25 วัตต์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังถ้ามีอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ